โอ้ ไปทำงานแล้วครับ กลับมาคืน สายแตก แตกในครับ ต้องรื้อเยอะหน่อย นี่ตัวนี้ ไปหาหัวใจ สายนี้ก็น่าจะหลายปีแล้วแหละ เพราะว่ากำเนิดรถเลย มาจากเดิมญี่ปุ่นเลย ก็เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาครับ ตอนนี้ช่างศูนย์กำลังรื้อครับ ช่างศูนย์บอม <laughs> เป็นเสี่ยศูนย์โคมาสุเลย ช่างเฉพาะเลยงานนี้ ทำแล้วเราก็ต้อง เปลี่ยนแล้วก็ต้องเปลี่ยนหลายอย่างเลยครับ ขนาดกระเทินถอดแล้ว เมื่อเป็นแอร์ก็หมดไป 1,300 เปลี่ยนสายครับ สายใหม่นี่ ตอนเย็น นี่ สายตัวนี้ครับ รั่ว รั่วตรงนี้จุดหนึ่ง แล้วก็รั่วตรงนี้อีกจุดหนึ่งนี่ สมพ่อแต่มันไม่เย็น หลายจุด อะไร ไม่เอาอีก กว่าจะถอดได้แต่ละชิ้น ว้าย ถ้าได้พวกรุ่นใหม่ๆ นี่ หัวเก๋งยกได้เลย
ก็ง่ายดีนะ
เราจะยกตู้ออกเลย ไว้ข้างนอกเลย รวมต้องใส่ตู้แล้วมั้ง <laughs> โอ้ย ตัวนี้ใครเชื่อมวะ มันติดแต่ก้อมเลย ดูสิ เฮ้ย เชื่อมอะไรตะพึดตะพือเลย เสียป้อม
ไม่รู้ใครเชื่อม
โอ้ย ช่างยนต์เนอะ ช่างยนต์
มันก็ยังใช้ได้ไม่ใช่เหรอ
ได้อยู่แล้วตีเมื่อกี้
เชื่อมใหม่
เออ สวย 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 ฝีมือนี่เกล็ดมังกรเลย ข้างในนี่กว้างโอ่โถงครับ นั่งได้สี่คน สบายสบาย แต่ทำอะไรไม่ได้นะ นั่งเบียดเอียด เออ ตรงนั้นมันจึงอีเท ถ้ารุ่นใหม่ๆ เนี่ยเขาหักหัวได้เลยนะ เนาะ มีเงินสักพักหนึ่งก่อน เอาไอ้ที่หักหัวเก๋งได้ จะได้ซ่อมบำรุงง่าย ยากจริงๆ พี่น้อง มันแตกข้างในนู่นนะ ลงได้นิดเดียวเอง แล้วก็ลดไม่เข้า ฝากกดติดตามนะครับ ไม่ได้ ติดปะ